MOCOWIZ.com สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับเป็นตัวเครื่องทำน้ำแข็งใสแบบเกล็ดหิมะนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่องทำน้ำแข็งใส ยี่ห้อ Fry King ครับ Fry King รุ่น FR-IS04 นะครับนี่เลย ตัวนี้ รุ่นนี้จะมีให้เลือก2สีนะครับคือสีดำกับสีแดงอันนี้เขาเคลมว่าสามารถทำ น้ำแข็งใสแบบ เกล็ดหิมะนะครับแบบละเอียดกว่าน้ำแข็งใสทั่วไปที่เป็นปุยนุ่นนะฮะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาทดสอบดูว่า มันจะเป็นปุยนุ่นจริงหรือเปล่าหรือจะเป็นเพียงแค่ น้ำแข็งใสทั่วไป นะครับแกะกล่องดูเลย มีเข็มขัดมาให้ด้วยรัดมาทำไม อ๋อมันจะหลุดอย่างเงี้ยหลุด นี้นะครับ แล้วก็มีถ้วย มีถ้วยมา2ถ้วยน่าจะเป็นถ้วย ตอนใส่น้ำแข็ง ใส ให้ชมใกล้ๆ ใบมีดอยู่ด้านล่าง นี่น่าจะเป็น ปรับความละเอียด นะ ปรับความละเอียดของเกล็ดน้ำแข็ง นี่ไม่จะล็อกไว้นะครับ ปลดล็อก อ๋อ มีตัวล็อกไว้ ตรงนี้ อ๋อตรงนี้อ๋อหมุนขึ้นอันนี้เป็นตัวหมุนดันน้ำแข็งลง ใส่ใบมีดอ๋อ ยังไม่ได้ทดสอบนะครับอันนี้เพิ่งดูพร้อมกันกับท่านผู้ชมเลยนะ ใบมีด น้ำแข็งใส่ใบมีด เอาน้ำแข็งใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้นะ แล้วก็ใส่เข้าไปที่เครื่อง อย่างนี้ เรามีเดือยต้องใส่ ให้ตรงร่องมันจะมีร่องอยู่ตรงนี้นะ สลักล็อกแล้วก็ล็อกงี้ แต่ลักษณะของเครื่องแบบนี้นะครับ ส่วนมากจะ ใช้กับน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆ เหมือน เคยเห็นไหมครับไอ้เครื่องทำน้ำแข็งใสที่เป็นตัวโครงเหล็กใหญ่ๆนะ ตัวโครงเหล็กใหญ่ที่เขาใช้กับน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆนะ เอาน้ำแข็งใส่เข้าไปแล้วก็หมุนให้ ตรงนี้แล้วก็เปิดเครื่อง แต่ตรงนี้ ลองเดี๋ยวทดสอบใช้กับน้ำแข็ง unit ดู น้ำแข็งในถุงตามเซเว่นนะน้ำแข็ง MP อะไรพวกเนี้ย มันจะใช้ได้ยังไงนะครับ ใช้ได้หรือเปล่า มันก็จะเป็นเครื่องสูงๆแบบนี้ นะครับ ตั้งบนนี้ อ๋อ เวลาเรากดปุ่มตรงเนี้ยนะครับ ไอ้เพลาตรงนี้มันก็จะหมุนน้ำแข็งใส่ใบมีดอัตโนมัติแล้วก็ดันลงไปมันเป็นเหมือนสกรูครับดันน้ำแข็งใส่ใบมีด ลงไปตลอดเวลาที่เราเปิดใช้งานจนกว่าน้ำแข็งจะหมด เนี่ย เป็นระบบแบบนี้ เวลาสวดลงไปน้ำแข็งหมดแล้วก็หมุนตรงนี้กลับคืนขึ้นมา เวลานั่นก็หมายความว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยเราต้องกดปุ่ม ตรงหัวมันเนี่ยปุ่มสีดำเนี่ยตลอดเวลานะ ไม่มีปุ่มล็อกหรือว่ากดให้มันทำงานค้างเลยเหมือนเครื่องปั่น นะครับ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวลองใส่น้ำแข็งเข้าไป น้ำแข็งที่ผมใช้เนี่ยซื้อมาไม่รู้ว่ามันจะเป็น เครื่องที่ใช้กับน้ำแข็งก้อนใหญ่นะผมเลย ได้ซื้อมาแหละน้ำแข็งยูนิต เดี๋ยวลองดู อ๋อใช่ เอาน้ำแข็งใส่เข้าไป อ่ะแค่นี้แหละ เปิดเครื่องดูซินะ ทำงานเป็นแบบไหน มันหมุนไม่ไปนะครับไอ้น้ำแข็งยูนิตเนี่ย เหมือนมันไอ้เขี้ยว ของตัวเครื่องเนี่ยมันไม่เกาะแล้วมันก็หมุนฟรีไปเลย ลองดูพยายามอีกครั้งดิ เนี่ย มันไม่ไปเลย ใช้กับน้ำแข็ง unit ไม่ได้ ไอ้เครื่องทำน้ำแข็งใสตัวนี้นะครับ มันต้องใช้กับน้ำแข็งอะไรก้อนใหญ่ๆนะที่เป็นก้อนเดียว ที่เป็นสี่เหลี่ยมก้อนใหญ่ๆนะครับ เข็มเนี่ยมันจะปัก ก้อนแล้วก็หมุนลงไป ไอ้ตัวนี้มันไม่ปักเดีย นะฮะ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย มันจะเป็นเหล็กแหลมๆปักก้อนน้ำแข็งให้แน่นๆแล้วก็หมุนใส่ใบมีด ใช้ไม่ได้กับน้ำแข็งก้อนเล็กน้ำแข็ง unit นะครับ ต้องไปหาน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆมาเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูอีกครั้ง ไป หาน้ำแข็งก้อนใหญ่ก่อนแป๊บหนึ่งครับ พอนะครับ เพิ่งเข้าใจอันนี้นะครับเขาใช้ให้ เอามาไว้ทำน้ำแข็งก้อนนะครับ <laughs> ผมนึกว่าเอามาเป็นถาดใส่น้ำแข็งจริงไม่ใช่ครับ มันใช้ได้สองแบบคือเอามาทำ พูดง่ายๆคือเอาไปแช่ตู้เย็นทำน้ำแข็งเองนะ ให้มาสองอัน ต้องทำน้ำแข็งจาก แบบจากถ้วยตัวเนี้ย เดี๋ยวผมไปทำน้ำแข็งแป๊บนึงเดี๋ยวมาครับ ผมก็ไปทำน้ำแข็งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จาก ถ้วยที่เขาให้มานะนี่น้ำแข็งพอทำเสร็จมันจะติดแน่นนะครับให้เอาน้ำใส่ ลงไปนิดนึงมันจะได้ ละลายออกง่ายๆนะครับ แน่น ใส่เข้าไป ในนี้เลย ใส่เข้าไปเสร็จ อย่างนี้ ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามา ลองเดินเครื่องดูครับ สเปคของเจ้าเครื่องทำน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะตัวนี้นะครับ Fry King FR-IS04 นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่กำลังมอเตอร์ 40 วัตต์นะครับ 4 วัตต์นี่ก็ถือว่าไม่แรงนะครับ ถือว่าไม่แรงเมื่อเทียบกับเครื่องทำน้ำแข็งใสทั่วไปที่กำลังไฟกำลังมอเตอร์ 300 วัตต์ของ ลองเข้าไปชมได้ครับที่ channel MOCOWIZ.com ของเรานะครับที่เรารีวิวสินค้าเครื่องทำน้ำแข็งใส พวก 300 วัตต์ให้ดู แต่ว่าพวกนั้นมันจะ ไม่เกล็ดหิมะนะครับ มันน้ำแข็งใสมันก็จะละเอียดโดยทั่วไป นะ แต่ก็จะทำงานเร็วกว่าตัวนี้ ตัวนี้เหมาะแก่การทำเป็นเชิงการค้าหรือไม่นะครับ ตามความเห็นของผมนะครับ มันค่อนข้างที่จะทำงานช้านะครับทำงานช้า แล้วก็เรื่องของก้อนน้ำแข็งเนี่ย เวลาที่เรานำมาใช้งานเนี่ย เราต้องไปแช่ไปทำน้ำแข็งใสมาเองทำก้อนน้ำแข็งมาเองไป จากถ้วยที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ คือต้องไปผลิตเองหรือไม่ก็ถ้าเราหาได้ตามน้ำแข็งใสตามก้อน ตามโรงงานที่มันเป็นก้อนๆขนาดเนี้ยประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าหาได้ก็ใช้งานได้ง่ายนะ แต่ปกติถ้า เอาความสะดวกมันก็เขาจะใช้น้ำแข็งก้อนหรือว่าตามรถส่งน้ำแข็งทั่วไป นะ มันจะใช้งาน ได้สะดวกรวดเร็วกว่า ถ้าเราไปทำก้อนน้ำแข็งแบบนี้มาเองมัน ก็ทำได้ครับ ถ้าเราทำไว้หลายๆก้อน ให้เพียงพอต่อการ ใช้งานในการขายในแต่ละวันนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันไม่ค่อยสะดวกนะครับ แล้วก็ประกอบกับการทำงาน ที่ค่อนข้างช้ากับเครื่องของเครื่อง อย่างเช่นในทำถาดหนึ่งเนี่ย ใช้เวลาเกือบนาทีนะครับทำน้ำแข็งใสถ้วยหนึ่งเนี่ยใช้เวลาเกือบนาที แต่ว่ามันก็มีข้อดีในเรื่องของ เป็น ความละเอียดของตัวน้ำแข็งเนี่ยที่มันทำออกมา ตัวปุยนุ่นเนี่ย ตัวเกล็ดหิมะเนี่ยนะครับ ทำขายได้ไหมก็ได้ แต่ว่า ไม่เน้นขายเยอะ เราจะใช้เป็นเครื่องส่วนเสริม ของเครื่องหลักก็ได้นะครับ นานๆใช้ทีอย่างเงี้ยถ้าใช้เป็นเครื่องหลักเลยมันนาน มันทำงานช้านะครับ หรือว่าใช้ ทำกินเองในครัวเรือนน่าจะเหมาะ โอเคนะครับสนใจสินค้านะครับ รายละเอียดอยู่ด้านล่างนะครับ หรือถ้ากันเข้ามาได้ที่เว็บไซต์ ดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ MOCOWIZ.com นะครับ MOCOWIZ.com ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับกลับมาพบกันในวิดีโอต่อไปว่าเราจะมารีวิวสินค้าตัวไหนกันให้ชมอีกนะครับ วันนี้ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ